ใครว่าคู่นี้เลิกเงียบ ล่าสุดเขาขี่คอกัน หวานสะท้านวงการสุดๆ โดนโยงเข้าใส่กระแสข่าวที่เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดออกมาใบ้บอกว่าเป็นคู่รักแอบเลิกกันเงียบๆสำหรับเก้า จิรายุและวี วิโอเลตเหตุเลิกเพราะทริปเที่ยวอิตาลีเมื่อสักพักใหญ่ๆที่ผ่านมาสาววีไปลันลากับเพื่อนๆประหนึ่งสาวโสดไม่มีแฟนหนุ่มไปด้วยซะงั้นก่อนที่ต่อมาฝั่งของวี วิโอเลตจะออกมาเคลียร์กระแสข่าวนี้โดยการโพสต์ภาพยืนยิ้มแฉ่งอยู่ข้างๆหวานใจเก้า จิรายุแม้จะเป็นภาพฟิล์มมืดๆแต่ก็ดูออกว่าหวานทะลุเฟรมพร้อมกับแคปชั่นรูปหัวใจสีม่วงน่ารักน่ารักในขณะที่ล่าสุดฝั่งของหนุ่มเก้าก็ออกมาเคลื่อนไหวโดยภาพคู่ภาพใหม่ที่หวานไม่แพ้กันโดยเป็นภาพที่สาววีขี่คอของหนุ่มเก้าและข้อความว่าเล่นเกมใบ้ชื่อหนังงานนี้แฟนๆแห่เข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์แซวกันมากมายแถมยังคอนเฟิร์มว่าเขายังรักกันดีจ้า